สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่อง Ekkalak fram นะครับวันนี้พบกับผมอาจารย์นินเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่มีเพื่อนสมาชิกของเราหรือน้องๆเนี่ยส่งเข้ามาถามว่าทำไมถึงเพาะผักสลัดไม่งอกนะครับรวมถึงผักไทยด้วยนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปว่าเพราะอะไรมันถึงไม่งอกนะเพราะการไม่งอกเนี่ยนะครับในการเพาะผักสลัดจริงๆถ้า ทุกอย่างพร้อมเนี่ยยังไงมันก็งอกจริงๆอยู่แล้วนะครับที่ไม่งอกเนี่ยเป็นอยู่2อย่างคือ1นะครับหน้าฟองน้ำแห้งเกินไปหรือความชื้นไม่ได้นั่นเอง2เมล็ดพันธุ์เสื่อมนะครับถ้าไม่งอกเนี่ยจะมีแค่2อย่างเท่านั้นนะครับอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่งอกเนี่ยเราต้องมาดูวัสดุอุปกรณ์ของเราที่เราใช้เนี่ยว่าถูกต้องหรือเปล่าบางคนบอกมือร้อนปลูกผักอะไรไม่เคยขึ้นไม่จริงนะครับอันนี้ไม่จริงเลยนะครับเมล็ดเนี่ยถ้าได้กับความชื้นเนี่ยยังไงก็งอกนะครับอันนี้ก็บอกให้ก่อนทีนี้อุปกรณ์วันนี้ที่เราจะมาสอนก็มีอะไรบ้าง1ฟองน้ำเรามาว่าเรื่องของฟองน้ำอันนี้คือฟองน้ำสำเร็จรูปนะบางคนอาจจะใช้ฟองน้ำที่ทำเองก็ได้ฟองน้ำสำเร็จรูปเนี่ยเขาจะกรีดแล้วผมแบ่งช่องให้ดูเห็นไหมพวกเพื่อนเห็นช่องไหมนะครับจะเป็นแบบนี้อันนี้คือฟองน้ำสำเร็จรูปนะครับ1แผ่นเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ96ช่องซึ่งเขาจะกรีดช่องแบบนี้ไปให้แล้วนะครับเขาจะกรีดไว้เกือบขาดนะครับฟองน้ำจะมี2อย่าง แบบธรรมดากับแบบละเอียดอันนี้คือแบบละเอียดสังเกตเนื้อมันจะแน่นนะครับข้อดีข้อเสียมันต่างกันนะครับแบบละเอียดเนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่าเขาจะอมน้ำได้ดีนะครับหน้าฟองน้ำจะแห้งยากแต่ข้อเสียคือเวลานวดอ่ะมันจะนวดฝ่ามันจะฉ่ำน้ำมันจะนวดได้ยากนิดนึงนะครับแต่ว่าข้อดีของเขาคือมันจะอมน้ำแล้วความชื้นมันจะอยู่ได้นานจะไม่ค่อยระเหยเท่าไหร่เพราะเนื้อละเอียดความหนาแน่นมันเยอะส่วนไอ้เนื้อธรรมดาเนี่ยเขาเรียกกันเนื้อธรรมดาเนี่ยนะครับเนื้อหยาบเนื้อหยาบนะครับมันจะนวดฟองน้ำได้ง่ายเวลาคุณเอาไปลงถาดปุ๊บเวลานวดปุ๊บปุ๊บน้ำฉ่ำน้ำแล้วใช้ได้แล้วแต่เวลามันโดนแสงแดดต่างๆเนื้อมันพุนไงพอเนื้อมันพุนปุ๊บเนี่ย มันก็จะแห้งระเหยได้ง่ายอาจจะขาดความชื้นได้ง่าย2ถาดเพาะอันนี้คือถาดเพาะแบบนี้อันนี้เรารุ่นดีของผมหน่อยก็คือว่าถาดเพาะของผมเนี่ยผมซื้อมาที่มันพอดีกับขอบฟองน้ำเลยเพื่อนๆจะเห็นไหมพอใส่ปุ๊บเนี่ยพอดีจะไม่มีช่องว่างตรงเนี้ยนะครับที่จะน้ำโดนแสงแดดมันก็จะไม่ค่อยเป็นตะไคร่แล้วก็น้ำในถาดจะไม่ค่อยร้อนอันนี้คือพอดีนะครับแล้วก็3เมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์ก็แบบนี้ผมจะใส่กระปุกไว้แบบนี้นะครับก็จะมีทั้ง เมล็ดเปลือยแบบนี้ที่ใส่มาในซองแล้วก็เมล็ดเคลือบนะครับที่เป็นแบบนี้เดี๋ยววันนี้เราจะสอนให้ดูได้เพาะพร้อมกันเลยทั้งเมล็ดเคลือบและเมล็ดเปลือยเลยนะครับแล้วว่าวิธีการเพาะทำไมถึงไม่งอกผมก็สงสัยว่าทำไมเพื่อนๆถึงเพาะไม่งอกจริงๆนะยังไงมันก็งอกนะถ้าฟาร์มซื้อได้เมล็ดได้นะครับอันนี้ทีนี้ ถ้าไม่งอกผมบอกแล้วว่ามีอยู่2อย่างคือการนวดฟองน้ำได้ไม่ฉ่ำน้ำพอนะครับอันนี้คืออย่างแรกนะครับคือหน้าฟองน้ำแห้งเกินไปนั่นเอง2เมล็ดพันธุ์เสื่อมเมล็ดพันธุ์เนี่ยเพื่อนๆอย่างสังเกตว่าบางคนเนี่ยซื้อมาแล้วปุ๊บแล้วเอาไปไว้ในที่ธรรมดาไม่ได้เอาใส่ในตู้เย็นอย่างของผมเนี่ยจะใส่อาบแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ช่องเย็นไว้นะครับหรือใส่ตรงช่องแช่ไข่ไว้อย่างเงี้ยอยู่ในช่องเย็นเนี่ยมันจะอยู่ได้เป็นปีนะครับเพราะว่ามันจะควบคุมความชื้นของมันอยู่แต่ถ้าคุณเอาไว้ในอากาศภายนอกเนี่ยเมล็ดพันธุ์อาจจะเสื่อมได้ที่ไม่งอกเนี่ยประเด็นสำคัญเลยนะคือ1หน้าฟองน้ำแห้งนะครับ2เมล็ดพันธุ์เสื่อมคุณไม่ได้ผิดอะไรเลยคุณทำทั้งตอนเนี่ยถูกทุกอย่างแหละนะครับแค่2อย่างนี้มันไม่ smooth กันนะครับมันไม่เสมอกันมันก็เลยทำให้เมล็ดพันธุ์ไม่งอกเท่านั้นเองแต่ลักษณะยังไงยังไงมันก็งอกอยู่แล้วเวลาทำเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือหลักสำคัญเลยนะครับเพื่อนๆบางคนซื้อเมล็ดไปแล้วเอาไปเก็บไว้ในที่ธรรมดาไม่ได้ใส่ตู้เย็นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเสื่อมได้นะครับอันนี้ก็เลยมาบอกกันว่าเน้นย้ำว่าให้ใส่ในตู้เย็นเพื่อรักษาอุณหภูมิซื้อกล่องแบบนี้ก็ได้หรือกล่องกระดาษอะไรก็ได้นะครับใส่ตู้เย็นแล้วแช่แล้วแค่ไว้ของผมจะมีทั้งเคลือบนะเห็นไหมเป็นกระปุกกระปุกแล้วก็เมล็ดเปลือยด้านในนะครับแต่ส่วนมากผมจะใช้เคลือบเปลือยผมจะเก็บไว้ทำคลิปนะดูให้ดูแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือการเก็บเมล็ดพันธุ์2ฟองน้ำก็อย่างที่บอกเลือกฟองน้ำที่มันอย่างนี้นิดนึงนะครับมันจะอมน้ำได้ดีแล้วก็ไม่ค่อยแห้งง่ายสักเท่าไหร่นะครับทีนี้เราไปดูวิธีการและขั้นตอนกันว่าการเพาะเมล็ดเนี่ยการนวดฟองน้ำออกมาแล้วแล้วการเพาะเมล็ดแบบไหนที่ฟองน้ำที่คิดว่าโอเคแบบไหนที่ไม่โอเคแล้วก็เมล็ดในการใส่เมล็ดเนี่ยเราใส่ยังไงใส่ให้พอดีกับผิวฟองน้ำหรือว่าใส่ให้มันเขาเรียกอะไรนะมันสูงเกินไปอะไรต่างๆตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันแล้วกันไป ครับผมนะครับอย่างแรกเราจะให้คุณดูฟองน้ำที่เรานวดกันมาก่อนอันนี้เราข้ามการนวดฟองน้ำไปแล้วครับคุณดูฟองน้ำแผ่นนี้นะครับ กับฟองน้ำถาดนี้นะครับต่างกันไหม นะครับต่างกันยังไงแต่ถามว่า2ถาดนี้ใช้ได้ไหมยังนะเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งถาดนี้ก่อนบางคนนวดฟองน้ำมาอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีที่ เนี่ยมันยังขาวๆแบบเนี้ยนะครับซึ่งหน้าฟองน้ำมันยังแห้งอยู่สังเกตสีมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆต้องสังเกตสีตรงนี้มันเราทำยังไงดีนะครับเราลองตบๆดู นะครับตบๆเรียกน้ำขึ้นมาเห็นไหมสีมันเริ่มเปลี่ยนมาแล้ว นะครับ อันนี้เราก็ตบๆเรียกน้ำขึ้นมา ถ้ามันไม่มีถ้าน้ำมันไม่พอเนี่ยนะครับเราก็เอาน้ำใส่เพิ่มลงไปได้นะครับเดี๋ยวเราเอาน้ำใส่ลงเพิ่มลงไปหน่อยอย่างนี้นะครับน้ำ ใส่เพิ่มลงไปนิดนึงนะครับให้มันน้ำมันมีในถาด แล้วเราก็ใช้วิธีการตบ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  ไล่น้ำขึ้นมาแบบนี้นะครับน้ำก็จะขึ้นมานะสีขาวๆมันจะหายไปแล้วมันเริ่มกลายเป็นสีเดียวกันแล้วอันนี้คือหน้าฟองน้ำมันต้องฉ่ำนะครับจะไม่แฉะ นะครับเอาเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับอันนี้เราแค่ไล่กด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 แบบนี้มานะครับเนี่ยหน้าฟองน้ำก็จะสีเสมอกันนะครับเริ่มเสมอกันแล้ว นะครับเราก็ลองรูดๆดูมันจะไม่มีน้ำนะไหนมาผมรูดเห็นไหมไม่มีน้ำนะแต่สีฟองน้ำมันจะฉ่ำน้ำนะครับอันนี้คือขั้นตอนแรกในการเพาะเลยเนี่ยผมบอกแล้วว่าถ้าหน้าฟองน้ำมันไม่ชื้นเนี่ยนะครับยังไงก็ไม่งอกนะครับบางคนบอก มันไม่งอกไม่งอกคุณดูฟองน้ำก่อนอันนี้ฟองน้ำเพาะ นะครับเห็นไหมนะครับเราก็รูดให้มันสนิทสนิท นะครับเริ่มแล้วอันนี้ก็พอใช้ได้ก็เป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะฉ่ำน้ำหมดแล้วนะครับแต่ไม่แฉะนะผมรูดได้ไม่มีน้ำนะครับแบบนี้ไม่ได้แบบติดตัวมาเยอะคุณมาดูถาดนี้ที่ผมเตรียมให้ดูอีกถาดหนึ่งถาดนี้สีฟองน้ำเหมือนกันเลยแต่คุณดูน้ำเห็นไหมพอผมเอามือลงไปปุ๊บ น้ำแฉะข้างบนหมดเลยอันนี้คือฉ่ำเกินไปนะครับเขาเรียกว่าฉ่ำเกินไปหรือน้ำเยอะเกินไปนั่นเองวิธีการยังไงเอาง่ายๆก็ได้คุณใช้วิธีเงี้ยผมใช้วิธีเงี้ยปัดออก ไล่น้ำในระดับ นะครับน้ำมันก็จะไม่อะไรนะ ฟองน้ำก็จะไม่แห้งเกินไปนะผมไล่ระดับออกแบบนี้นะเนี่ยไล่ออกน้ำมันจะออกตรงนี้เนี่ยเอาไปไล่ออกเลยมันจะเลอะนิดนึงนะครับเราสังเกตวางไปนะเริ่มไม่มีน้ำแล้วแล้วสีฟองน้ำมันจะฉ่ำเหมือนกันหมดเลยนะครับอันเนี้ยมันไล่ออก นะครับผมก็ไล่ออกแบบนี้ นะครับอันนี้กรณีที่เราใส่น้ำเยอะฉ่ำเกินไปนะครับอย่างนี้ ซึ่งเวลาเราเอาน้ำออกปุ๊บเนี่ยน้ำในถาดเนี่ยนะครับมันจะพอดีเนี่ยของอย่างที่บอกว่าผมมีข้อดีในเรื่องของถาดเพาะที่ผมหาได้พอดีขอบเห็นไหมน้ำจะไม่มีนะข้างขอบตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมระวางต่างจากเมื่อกี้เลยเมื่อกี้เราวางปุ๊บเนี่ยน้ำอยู่บนฝ่ามือเลยตอนนี้ไม่มีแล้วเห็นไหมเราก็ไล่อย่างนี้ นะครับไล่น้ำออกสีมันก็จะเสมอกันเลยนะครับอันนี้ใช้ได้แล้ว นะครับอันนี้คือหน้าฟองน้ำนะครับแบบนี้เห็นไหมสีเสมอกันเลยนะครับอันนี้คือฟองน้ำที่เราใช้ในการเพาะแบบนี้ยังไงก็ขึ้นนะครับถ้าเมล็ดพันธุ์ไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเพาะเมล็ดกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเพาะเมล็ดให้ดู นะครับเพื่อนๆดูของเมล็ดนะครับวันนี้เราจะเพาะเมล็ดเคลือบกับเมล็ดเปลือยเมล็ดเคลือบจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ของเอนซ่านะครับเขาจะเป็นเคลือบด้วยแป้งเม็ดสีขาวแต่ถ้าเป็นของดัดเนี่ยเขาจะเคลือบด้วยดินเผานะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับเมล็ดเปลือยก็จะเป็นแบบนี้นะครับเมล็ดจะเป็นแบบนี้นะครับเมล็ดเปลือยนะครับก็ ที่เราประเทศไทยที่ขายทั่วไปเมล็ดเปลือยจะเป็นแบบนี้อันนี้คือ green oak นะครับสีดำนะครับถ้า red oak อาจจะเป็นสีขาวๆก็ได้นะครับนี่คือเมล็ดเปลือยนะครับทีนี้วิธีการเพาะเมล็ดนะครับอย่างที่เรานวดฟองน้ำได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วพร้อมในการที่จะเพาะเรียบร้อยปุ๊บลองเมล็ดเคลือบก่อนแล้วกันนะครับเมล็ดเคลือบแบบนี้นะครับเราก็เทตรงนี้นิดนึงค่อยๆเทนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ถนัดนะครับอันนี้เราก็จับลงมาเอานิ้วอีกมือนึงนะครับแบกช่องตรงกลางที่มีเขามีรอยตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็วางเมล็ดลงไปนะครับให้ผิวเมล็ดนะครับพอดีกับผิวฟองน้ำนะครับแบบนี้เขาจะมีช่องล็อกเขาอยู่แล้ว นะครับแบบนี้ไม่ต้องลึกเกินไปแล้วก็ไม่ต้องตื้นเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเราตื้นเกินไปปุ๊บเนี่ย ต้นเขาจะอยู่สูงนะครับเราก็ใส่อย่างนี้นะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมเพาะให้ดูอีกก็ได้ นะครับ อันนี้คือคำว่าเมล็ดเคลือบนะครับ เราก็จะเพาะแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าฟองน้ำเรานวดฟองน้ำมาดีเนี่ยแล้วเมล็ดดีเนี่ยนะครับไม่เสื่อมเนี่ยยังไงก็งอกนะครับผมรับประกัน 100% เลยนะครับ 100% 1000% เลยนะครับยังไงก็งอกเนี่ยนะครับเจาะลงไป ให้เขาพอดีกับผิวฟองน้ำนะครับอย่าให้ลึกเกินไปนะครับจะวางแนวไหนก็ได้แต่เขางอกเองนะครับอันนี้คือเมล็ดเคลือบนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้เวลาเราใส่ปุ๊บเห็นไหมผิวเมล็ดกับผิวฟองน้ำมันจะเป็นแนวเดียวกันแบบนี้นะครับทีนี้เมล็ดเปลือยบ้าง นะครับอันนี้เมล็ดเปลือยบ้างเมล็ดเปลือยก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะใช้ผมจะใช้ไม้ลูกชิ้นแบบนี้นะครับตอกให้มันทู่ๆกับพื้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันทู่แบบนี้มันทู่แบบนี้ก็เอามาใช้ได้เราก็จิ้มลงไปตรงนี้นิดนึงมันจะติดเมล็ดขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยกล้องโฟกัสไหมนะครับแล้วก็แหวกนิ้วใช้แหวกเหมือนเดิมแล้วครับแล้วก็ค่อยๆวางแบบนี้ วางแนวนอนก็ได้นะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะงอกไปไหนแบบนี้ มันจะเห็นไหมเนี่ยกล้องมันจะซูมไหมนะครับแบบนี้นะครับ วางให้ผิวเมล็ดพอดีกับผิวฟองน้ำเช่นเดียวกันนะครับแบบนี้เลย ไม่ต้องลึกเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ต้องตื้นจนเกินไป นะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้วางไปเลยนะครับอย่าให้มันลึกเกินไปอ่ะยังไงเขาก็งอกนะครับ แล้วก็อย่าให้ตื้นเกินไปมันจะไม่ถนัดหน่อยนะเพราะว่าผมเอากล้องอยู่ข้างหน้านะครับ มันก็เลยต้องข้ามกล้องอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมจิ้มมาค่อยติดแล้วนะครับ เนี่ยติดมาแล้ว นี่ นะครับแบบนี้ ก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับคล้ายๆกับเคลือบแหละวางให้มันผิวมันได้พอดีบางคนบอกเอาไปลงทิชชู่ไหมบางคนมันข้อดีของทิชชู่ก็คือว่า นะครับข้อของคนที่การเอาไปลงทิชชู่เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถที่จะเลือกเมล็ดที่งอกได้นะครับเป็นการบ่มก่อนแต่ว่าผมมองว่ามันเสียเวลาจริงๆเนี่ยคุณเอาลงฟองน้ำได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเอาไปบ่มทิชชู่แบบเนี้ยนะครับลงได้ยังไงเขาก็งอกอย่างที่ผมบอกครับคุณนวดฟองน้ำมาดีๆเนี่ยนะครับฉ่ำน้ำแล้วเนี่ยนะครับไม่แห้งยังไงเขาก็งอกนะครับอันนี้คือเมล็ดเปลือยนะเห็นไหมผมไม่ต้องใส่ทิชชู่เลยเพราะทิชชู่เนี่ยคุณต้องไปเสียเวลาย้ายอีกรอบนึงอะนะครับมันทำงานหลายขั้นตอนแต่ถามว่าข้อดีมันมีไหมข้อดีมันก็มีแหละมันเลือกต้นที่สามารถที่จะ งอกออกมาได้นะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ถนัดนะเพราะว่ากล้องมันอยู่ข้างหน้านะครับพวกนั้นอาจจะเนี่ย เมล็ดเคลือบไอ้วันนี้เมล็ดเปลือยนะครับเมล็ดเปลือยสังเกตไหมคุณเพื่อนจะมองว่าเมล็ดเคลือบจะง่ายกว่ามากเลย นะครับแบบนี้อันนี้คือเปลือยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับเห็นไหมเราจะวางผิวเมล็ดเนี่ยให้พอดีกับผิวฟองน้ำแบบนี้เลยทั้งเปลือยและเคลือบนะครับยังไงก็งอกแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ฟอกกี้หน้าฟองน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับฟอกกี้ตรงเนี้ยฉีดปื๊ดปื๊ดปื๊ดให้มันชื้นมันก็ใช้ได้แล้วนะครับ เมื่อเราฟอกกี้หน้าฟองน้ำเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปไว้ห้องมืด2คืนนะครับก็คือเอากล่องครอบไว้นั่นเองแล้วเดี๋ยวครบ2คืนเมื่อไหร่อย่างวันนี้วันผมเพาะวันเสาร์นะครับเดี๋ยววันจันทร์ผมก็เอาออกแดดนะครับตั้งแต่เช้า6โมงถึง10โมงในวันแรกนะครับก็ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมให้เพื่อนๆดูเมล็ดอีกรอบหนึ่งนะครับใกล้ๆเลยนะครับแบบนี้เลย นะครับเมล็ดเคลือบกับเมล็ดเปลือยนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ยังไงก็งอกนะครับอันนี้คือขั้นตอนการเพาะนะครับอันนี้แค่นั้นเองนะครับยังไงก็นะครับไม่ได้ยากนะครับสำหรับคนที่จะเพาะกันนะครับถ้าคุณทำได้แบบนี้ยังไงก็งอกแน่นอนนะครับ เห็นไหมบอกแล้วว่าการเพาะไม่ใช่เรื่องยากนะครับเวลาที่บอกทำวิธีที่ผมทำอ่ะอย่าใส่เมล็ดลึกเกินไปให้ใส่เมล็ดพอดีกับผิวฟองน้ำแล้วก็หน้าฟองน้ำนวดให้ฉ่ำน้ำแต่ไม่แฉะนะครับแล้วก็เมล็ดพันธุ์เก็บในที่ที่ดีเนี่ยยังไงก็งอกแน่นอนนะครับก็ถ้าคนไหนที่เพาะไม่งอกยังไงเนี่ยไม่ต้องไปโทษตัวเองนะมันมีอยู่3อย่างเท่านั้นเนี่ยคือ1เมล็ดพันธุ์เสื่อม2หน้าฟองน้ำแห้ง3คุณใส่ลึกเกินไปแค่นั้นเองนะครับคุณปล่อยไว้ปกติยังไงมันก็งอกอยู่แล้วถ้าความชื้นได้เมล็ดพันธุ์ได้นะครับแต่ว่าต้องเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ ทนทานต่อโรคหรือที่มีสายพันธุ์ที่ชัดเจนนิดนึงแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันคลิปนี้สั้นๆในเรื่องการเพาะเมล็ดว่าทำไมถึงไม่งอกนะครับครับเพื่อนๆทำตามเนี่ยยังไงก็งอกแน่นอนนะครับก็เลยเอามาแจ้งให้ทราบกันว่าเห็นหลายคนชอบบอกว่าเพาะไม่งอกไม่งอกไม่งอกแล้วก็โทษตัวเองว่าทำไม่เป็นมือร้อนบ้างจริงๆไม่ใช่นะครับเป็นที่เมล็ดพันธุ์กับหน้าฟองน้ำเท่านั้นเองนะครับก่อนจะจากกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ekkalak Farm ตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันแล้วเผื่อมีคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยผมจะได้มาอัปเดตพวกคุณจะได้รู้ก่อนที่ผมจะไปโพสต์ในเฟซแล้วก็เข้ามาดูกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราอัปโหลดปุ๊บมันจะเด้งที่มือถือคุณทันทีนะครับหรือในไลน์อะไรของคุณทันทีเนี่ยจะได้รู้ข้อมูลกันก่อนนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ละกันคลิปการเพาะเมล็ดนะครับให้มันงอกนะครับสาเหตุที่มันไม่งอกมีอะไรเรารู้กันไปแล้วนะครับไว้แค่นี้ละกันบ๊ายบายสวัสดีครับ